สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงและเราอยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับแน่นอนครับวันนี้ครับผมคัดฟุตบอลมา 4 คู่เราจะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟในนัดแรกนะครับแน่นอนครับทั้งหมดทั้ง 4 คู่ในวันนี้นะครับผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะผมก็อยากจะพาเพื่อนไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับผมคัดมาวิเคราะห์อยู่ 4 คู่นะครับคู่แรกครับเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เป็นโนอาเปิดบ้านเอาชนะลูเชมเบล็อกไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 คู่นี้นะครับผมเลือกลองลูเชมเบล็อกไปนะคู่นี้ก็วิเคราะห์พลาดไปนะครับคู่ที่2ดินาโมซาเก็บเอาชนะคาราบักไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 คู่นี้กินเต็มนะเนื่องจากผมเลือกต่อไปที่ดินาโมซาเก็บนะแล้วก็คู่นี้เนี่ยเป็นตัวทำเงินเป็นตัว VVIP ที่เพื่อนๆสมาชิกทางไลน์เนี่ยได้รับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางไลน์กันนะครับที่ตีบวกกันต่อเนื่องนะครับมาคู่ที่3นะครับโบรุกิมมาเปิดบ้านเอาชนะเซเวนาเชเวด้าไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 คู่นี้ผมเลือกต่อโบรุกิมไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินมาครึ่งหนึ่งและคู่ที่4นะครับลิวครับเปิดบ้านเอาชนะสลาเวียปาร์คไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 คู่นี้ผมเลือกต่อลิวไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มนะภาพรวมเมื่อวานนะครับก็ถือว่าอยู่ในแดนบวกแล้วก็ตัว VVP ก็ยังคงทำเงินกันต่อเนื่องแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่สนใจรับทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ด VVIP เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟในนัดแรกจะเป็นคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์จากเดนมาร์กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโลวานบราติสลาวาจากสโลวาเกียคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนาม MCH Arena จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็แรกเริ่มเดิมทีนะเป็นเจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาครึ่งกับลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักหรือว่าทุกๆสำนักราคามาตรงกันหมดเลยนะไหลไปที่มิดทิลแลนด์ต่อที่ราคา1ลูกนะครับราคาณตัวนี้นะครับราคามาอยู่ที่มิดทิลแลนด์นะฮะต่อที่ราคา1ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.08 ถ้าเราไปลองฝั่งสโลวานบราติสลาวาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 เรทเปิดมาราคาไหลขึ้นมิดทิลแลนด์ต่อถึง1ลูกเลยทีเดียวนะถ้าเรามองดูถึงผลงานในลีกทั้ง2ทีมถือว่าทำผลงานในลีกก็ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมมิดทิลแลนด์ครับจาก 5 เกมในลีกอยู่อันดับที่ 3 นะฮะมี 11 แต้มชนะไปได้ 3 เกมส่วนฝั่งสโลวานนะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะอยู่อันดับที่ 1 แข่งไป 3 นัดเนี่ยชนะมา 3 เกมเลยนะแล้วก็มีอยู่ 9 คะแนนเต็มนะครับส่วน Head to Head คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะมิดทิลแลนด์ฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในทุกรายการมิดทิลแลนด์ชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มิดทิลแลนด์นะฮะบุกไปเอาชนะลิงบี้มาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนสโลวานบราติสลาวาก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะฮะสโลวานเนี่ยชนะมา4แล้วก็เสมอไป1เกมและในรอบเกมสุดสโลวานก็ไม่แพ้ให้ใครเหมือนกันเลยนะครับส่วนเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สโลวานนะเปิดบ้านเอาชนะโคสิตไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับคู่นี้ก็ถือว่าทั้ง2ทีมนะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แต่แน่นอนครับทีมอย่างมิดทิลแลนด์นะได้เปรียบแน่นอนจากการที่ได้เล่นในบ้านนะและสังเกตดูดีนะทั้ง2ทีมฟอร์มดีก็จริงแต่มิดทิลแลนด์นะฮะ5เกมหลังสุดนี้เนี่ยทำเงินได้ถึง5เกมรวดเลยซึ่งมิดทิลแลนด์นะเป็นทีมทำเงินอีก1ทีมถ้าใครที่ได้ตามมิดทิลแลนด์ในช่วงหลังนี้ก็ถือว่าได้บวกถือว่าได้เฮรับทรัพย์กันไปนะฉะนั้นผมมองว่ามาตรฐานของทั้ง2ทีมก็ไม่ต่างกันมากแต่ rate ราคาไหลไปที่ราคา1ลูกผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะยังมีของแล้วก็ยังคงมีดีกว่าเนื่องจากสโลวานบราติสลาวานะมีเกมเยือนไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ยิ่งเป็นเกมเพย์ออฟเกมแรกแบบนี้จะเป็นเกมแบบบ้านใครบ้านมันด้วยนะครับฉะนั้น rate ราคาไหลไปที่มิดทิลแลนด์ต่อที่ราคา1ลูกผมขอไปตามราคาไหลนะคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มิดทิลแลนด์นะฮะถ้าเราเลือกเชียร์มิดทิลแลนด์ในวันนี้ เราก็จะมีลุ้น2อย่างนะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจี๊ยฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง มัลโม่จากสวีเดนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ต้า ปรากจากสาธารณรัฐเช็กคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอเลดาสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate เปิดมาเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างมัลโม่ต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ยังอยู่ที่มัลโม่ต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งมัลโม่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปลองฝั่งสปาร์ต้า ปรากราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.88 rate เปิดมานะครับเป็นมัลโม่เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะแต่ว่าต่อแบบราคาไม่แพงนะคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันถ้ามองถึงผลงานในลีกมัลโม่อยู่อันดับที่ 1 ของลีกสวีเดนนะฮะแข่งไปแล้ว 19 นัดมีอยู่ 44 คะแนนส่วนฝั่งสปาร์ต้า ปรากก็รั้งอันดับที่ 1 ของลีกเช็กแข่งไปแล้ว 5 นัดนะฮะโอ้โหก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะใน 5 นัดเนี่ยสปาร์ต้า ปรากชนะไป 5 เกมรวดเลยนะฮะมีอยู่ 15 คะแนนเต็มๆเลยนะส่วน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ 4 ครั้งก็ทั้ง 2 ทีมถือว่า Head to Head ค่อนข้างจะสูสีกันมัลโม่ชนะไปได้ 2 ครั้งแล้วก็เป็นสปาร์ต้า ปรากเอาชนะไปได้ 2 ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะฮะก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นมัลโม่เปิดบ้านแพ้ให้กับสปาร์ต้า ปรากไปด้วยสกอร์2-1ครับส่วนฟอร์มการเล่นนะมัลโม่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัลโม่เปิดบ้านเอาชนะนอร์คอปปิ้งไปได้ด้วยสกอร์2-1และฝั่งทีมเยือนครับสปาร์ต้า ปรากฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสปาร์ต้า ปรากถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะจาก 5 เกมเนี่ยชนะได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปาร์ต้า ปรากนะบุกไปเอาชนะบอลมิดยาโลเบกไปด้วยสกอร์2-1ครับซึ่งคู่นี้ถ้าเทียบกันในของมาตรฐานผมมองว่าทั้ง 2 ทีมมาตรฐานไม่ต่างกันเลยแน่นอนครับมัลโม่ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านในเกมนี้ผมมองว่าสปาร์ต้า ปรากน่าจะมาเล่นแบบระมัดระวังมากกว่าเนื่องจากเป็นเกมเยือนแล้วก็เป็นเกมรอบเพลย์ออฟแบบนี้ผมอ่านว่าสปาร์ต้า ปรากนะน่าจะไปรอเล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งแต่ถึงกระนั้นครับด้วยความที่สปาร์ต้า ปรากนะช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับบวกกับฝั่งมัลโม่เนี่ย ฟอร์มฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างจะสวิงสวิงหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับมัลโม่ในปีก่อนเนี่ยมัลโม่ก่อนนี้ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างมาก เรทเปิดมาเป็นมัลโม่ต่อที่ราคาปปก็มีโอกาสสูงนะที่คู่นี้เนี่ยน่าจะตึงๆกันหน่อย และผมมองว่าเกมนี้นะครับทีมเยือนอย่างสปาร์ต้า ปรากจะเอาอยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าสปาร์ต้า ปรากจะบุกมายันเสมอได้ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สปาร์ต้า ปรากจะยันเสมอได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะ จะเป็นคู่ระหว่างดินาโม เคียฟนะครับจากยูเครนนะฮะจะเจอกับเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กจากออสเตรีย คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามกลางนะครับ จะเตะกันที่ประเทศโปแลนด์ที่สนามอารีนาลูบลิน ซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตี 2นะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลย ซึ่งเรทเปิดมานะฮะแรกเริ่มเดิมทีเป็นราคาเสมอนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักเนี่ยราคาจะไหลไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กต่อที่ราคาปปนะครับ ราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ซัลซ์บวร์กต่อที่ราคาปปถ้าเราไปลองฝั่งดินาโมเคียฟราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.87 ถ้าเราไปต่อฝั่งซัลซ์บวร์กราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.06 นะครับเรทราคาเปิดมาราคาไหลขึ้น ซึ่งคู่นี้ผลงานของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่ดินาโมเคียฟนะครับอยู่อันดับที่ 2 ของลีกยูเครนนะแข่งไปแล้ว 2 นัดเนี่ยมี 6 คะแนนเต็ม ส่วนฝั่งเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กรั้งอันดับที่ 1 ของลีกออสเตรีย แข่งไปแล้ว 3 นัดมี 9 คะแนนเต็มนะเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมชนะในลีกมาด้วยกันทั้งคู่ชนะแบบ 100%นะครับส่วน head to head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ย 5 นัดหลังสุดของดินาโมเคียฟนะครับชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดินาโมเคียฟบุกไปเอาชนะคาร์บรีลีฟไปได้ด้วยสกอร์3-1ส่วนฝั่งเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ดูดีไม่แพ้กันเลยนะซัลซ์บวร์กชนะมา 4 แล้วก็เสมอ 1 เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กบุกไปเอาชนะ LASK ลินไปได้ด้วยสกอร์1-0 ซึ่งคู่เนี้ยต้องยอมรับเลยว่ามาตรฐานของทั้ง 2 ทีมก็เป็นฝั่งดินาโมเคียฟค่อนข้างจะดูดีกว่านะ ถึงแม้ว่าเกมนี้ดินาโมเคียฟเหมือนจะได้เล่นในบ้านแต่เกมนี้ก็ยังคงเป็นสนามกลางอยู่เนื่องจากประเทศยูเครนนะยังคงมีภาวะสงครามอยู่ทำให้ดินาโมเคียฟต้องมาเตะที่สนามนี้เป็นแบบประจำเลยแน่นอนครับความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องการเล่นในบ้านเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าดินาโมเคียฟก็ยังคงไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่แต่ณชั่วโมงนี้เคียฟเองก็ฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องถ้าเทียบกับซอบวกที่ฟอร์มดูดีไม่แพ้กันนะฮะแต่ key man สำคัญหรือว่าขุมกำลังหลักของทั้ง 2 ทีมนะฝั่งดินาโมเคียฟก็จะมีตัวทีเด็ดอย่างอังเดยาโมเรนโกเป็นตัวป่วนในแนวรุกนะครับถือว่าเป็น key man ในเกมรุกของฝั่งดินาโมเคียฟส่วนฝั่งซาบวกเนี่ยเพิ่งปล่อยตัวหลักไป 2 คนไม่ว่าจะเป็นลูก้าซูซิตกับสไตฮิยานพับโลวิดนะ2รายถือว่าเป็นขุมกำลังของเรดบูลล์ซัลซ์บวร์กทั้ง 2 คนก็ย้ายไปค้าแข่งกับทีมใหญ่อย่างเรอัลโซเซียดาดแล้วก็เอซีมิลานทำให้ความแข็งแกร่งของฝั่งซาบวกผมมองว่าน่าจะลดลงพอสมควรเรทเปิดมานะเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อเกมนี้ผมว่าด้วยความที่เป็นเกมแรกนะฮะทั้ง 2 ทีมน่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมและคาดว่าวันนี้เนี่ยดินาโมเคียฟก็ยังมีของอยู่นะฉะนั้นเรทเปิดมาแบบนี้ผมขอลองไปที่ฝั่งดินาโมเคียฟนะฮะคาดว่าวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยดินาโมเคียฟจะยันเสมอได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับ มาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดแรกในคู่ของยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาดิโอนแวงครอปจะเตะกันในเวลาตี 2ตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมานะฮะเป็นทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายต่อที่ราคาครึ่งลูก ราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กาลาตาซารายต่อที่ราคาครึ่งลูกนะฮะถ้าเราไปลองฝั่งยังบอยราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.03 ถ้าเราไปต่อฝั่งกาลาตาซารายราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 เรทเปิดมาขนาดนี้นะครับก็ถือว่ากาลาตาซารายเนี่ยเป็นทีมที่มาตรฐานดูดีกว่ายังบอยนะ ซึ่งยังบอยในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ 11 ของลีกสวิตนะแข่งไปแล้ว 5 นัดนะมีอยู่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้น ส่วนฝั่งกาลาตาซารายรั้งอันดับที่ 2 ของลีกตุรกีแข่งไปแล้ว 2 นัดมี 6 คะแนนเต็มนะครับ ส่วน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งนะครับก็เป็นกาลาตาซารายชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี 2016 เลยทีเดียวนะครับ และฟอร์มการเล่นนะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม ยังบอยชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยังบอยเล่นเกมสวิตครับ และก็เอาชนะปินเตสเนนเดสไปด้วยสกอร์ 10-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับกาลาตาซารายนะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายบุกไปเอาชนะคอนยาสปอร์มาได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับคู่นี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะทั้ง 2 ทีมถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันแต่เป็นกาลาตาซารายเนี่ยค่อนข้างจะคมค่อนข้างจะขี่อยู่กาลาตาซารายครับ2เกมชนะมา 2 เกมติดต่อกันนะแล้วก็เป็นการชนะในลีกทั้ง 2 เกมด้วยนะครับส่วนฝั่งยังบอยฤดูกาลนี้ถือว่าถ้ามองถึงผลงานในลีกยังบอยฤดูกาลนี้ผลงานย่ำแย่จริงๆนะเกมล่าสุดที่ชนะก็เป็นเกมที่ชนะทีมระดับดิวิชั่นที่ต่ำกว่ามากนะฮะแล้วก็ชนะไปถึง 10-0 เนี่ยผมว่าเกมนี้ก็วัดอะไรมากไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้นะไม่ชนะคาเลมา4เกมติดต่อกันเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกม ซึ่งเกมนี้เลยเปิดมาเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคาครึ่งลูกผมยังมองว่าที่เด็ดที่ขาดของฝั่งทีมเยือนน่าสนใจมากกว่าไม่ว่าจะเป็นตรงกลางอย่างลูคัสตอเรล่ากับเคริมเดมิบายนะเป็นตัวปั้นเกมแล้วก็หน้าเป้าจะมีศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเมาโลอิคาดี้จะเป็นตัว key man ในเกมรุกในวันนี้นะครับถ้าเทียบกับยังบอยที่มีผลงานฤดูกาลนี้ไม่ดีเอาเสียเลยถ้าเป็นยังบอยเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนผมมองว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่แต่เกมนี้ด้วยความที่ยังบอยผลงานย่ำแย่วันนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายครับคาดว่าวันนี้กาลาตาซารายมีดีพอนะฮะที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 4 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 4 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดส่วนก็ลงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 4 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับมิดทิลแลนด์กับสโลวาน บราติสลาว่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคา 1 ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มิดทิลแลนด์คู่ที่2อะมัลโม่กับสปาร์ต้า ปรากคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมัลโม่เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างสปาร์ต้า ปรากคู่ที่3ครับดินาโม เคียฟกับเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างซัลซ์บวร์กต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ดินาโม เคียฟเจ้าบ้านและคู่ที่4ยังบอยกับกาลาตาซารายคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ทีมเยือนอย่างกาลาตาซาราย กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ